สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกๆท่านเลยนะคะ มาพบกับช่องสาวหวึ่งเหมือนเดิมนะคะ กับแนวทางลาวพัฒนานะคะ พี่ๆจ๋างวดประจำวันที่ 31 นะคะ ก่อนไปรับชมแนวทางนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเรามาดูผลสรุปเนาะของวันที่เท่าไหร่ละพี่น้องวันที่ 28 นะคะ วันที่ 28 นี่ถ้าหยุดหลายวันก็จะเป็นแบบนี้ หลงหลงลืมลืมละวันที่นะคะ มา ซึ่งวันที่ 18วันที่ 28 แอดให้เด่นที่ 1 กับ 8 ไปนะคะ เด่นที่ 1 กับ 8 ผลที่ออก 6 ตัวนะคะก็คือ 1 2 7 0 0 1 แอดสรุป 6 ตัว 4 ตัวนะคะ 3 ตัวบนเหมือนกัน ส่วนล่างของ 5 ตัว ส่วนน้อยนะ เพราะว่าส่วนมากก็จะเป็นล่างของ 6 ตัวแล้วก็ 4 ตัวนะคะ บางพื้นที่ เอาล่างของ 6 ตัวเป็นล่างนะคะ พี่ๆจ๋าแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันแอดก็ต้องสรุปหมดนะคะ ล่างของ 6 ตัวก็คือ 1 2 นะคะ เด่นที่ 1 แอดมานะคะ เด่นที่ 1 มา 1 2 มา แล้วก็ 1 2 ตัวที่แอดจับคู่มานะคะ ส่วนล่างของ 4 ตัวก็คือ 70 เด่นที่ 7 มานะคะ แต่ 70 แอดไม่มี เด่นสุดตารางแอดจะมี 8 มี 1 มี 7 เนาะที่แอดทำเครื่องหมายเอาไว้นะคะ อันนี้ก็มาเฉพาะเด่น ส่วนบนนะคะ 001 เด่นที่ 1 มาแต่ว่า 01 แอดก็พลาดไปนะคะพี่ๆจ๋า มาเฉพาะเด่นนี้เนาะ ยังไงก็ ฝากเป็นกำลังใจให้แอดต่อด้วยเนาะพี่ๆจ๋ามารับชมแล้วก็รับชมคลิปให้จบเนาะถ้าเจอโฆษณาก็ฝากรับชมแอดให้ด้วย รับชมให้แอดด้วยนะคะเสียดายนะคะศูนย์ไม่มีนะคะ วันนี้การคำนวณของแอดศูนย์ก็ไม่มาด้วยนะ ก็เลยแบบ ได้มาแค่นี้ถ้าศูนย์มาตารางเรายังจะมาเนาะเผื่อพี่ๆ FC จับเองยังจะเข้านะคะ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับดวงด้วยแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราไปตามกันต่อนะคะ รอบนี้ก็มาเฉพาะล่างของ 6 ตัวนะคะ ไปกันต่อของวันที่ 31 นะคะพี่ๆจ๋าวันที่ 2 แอดไม่รู้จะได้ลงให้หรือเปล่าเด้อเพราะว่ากลับต่างจังหวัดนะวันเดินทางวันที่ 1 ตอนเย็นนะคะ ก็เดินทางแล้ว ยาวถึงวันที่ 6 เลยนะคะ ถ้าไม่ติด วันที่31เนาะคงกลับตั้งแต่วันที่28ยาวเลยนะคะ ก็วันที่31ไม่ได้หยุดก็เลย คั่นวันหนึ่งนะคะพี่ๆจ๋ามาตามต่อกันที่ลาวของเรา วันที่31นะคะ ช่วงแอดกลับต่างจังหวัดเนาะแอดก็อาจจะลงเท่าที่ไหวนะคะพี่ๆจ๋า ร่างกายน่ะไหวแต่สัญญาณน่ะจะไม่ไหวนะคะที่บ้านแอดที่ไร่นะคะ มันโหลดช้าก็เนาะไม่ทันใจนะคะพี่ๆจ๋าแอดอาจจะลงแค่ในกลุ่มให้เนาะถ้าใครสนใจก็แอดไลน์ได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแอดไลน์ในกลุ่มของเรามี หลากหลายแนวทางให้เลือกด้วยแนวทางหุ้นก็มีนะคะวันนี้หุ้นก็ปังทั้งวันเลย มาดูกันนะคะสำหรับ ตารางตัวเด่น ตารางตัวเด่นของแอดนะคะก็จะมี8 2 1 1จะไม่มาอีกบ่เนาะพี่น้องจ๋า0 7 6นะคะ6หรือ9เนาะ ใครไม่ชอบ6ก็กลับหัวเป็น9แล้วกันนะคะ สำหรับตัวเด่นของแอดนะคะ เด่นของแอดก็คือ8แล้วก็2 8แล้วก็2ระวัง8 2 2 8จะมาประกบคู่กันนะคะพี่จ๋าเพราะว่าแอดก็คำนวณหลายสูตรนะคะกว่าจะมาได้สูตรรวมตัวนี้นะคะ มาตามต่อกันที่เด่นที่8เด่น8เด่น8ของแอดนะคะ8ก็จะมี80 81 83 87นะคะ ส่วน2นะคะจะมี21 23 26แล้วก็28นะคะพี่จ๋าตามที่ชุดกันทีนี้ สำหรับชุดกันแอดกลัวมาเบิ้ลนะคะพี่จ๋า กลัว1กลับมาอีกนะคะ ชุดกันไปที่11แล้วกัน11 71 70มาแล้วมาอีกได้นะคะ แล้วก็30ถ้าใครไม่ชอบจับในตารางนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นเด้อไม่รู้เหมือนกันว่าจะมาตัวไหนนะคะไปตามสูตรนะคะพี่ๆจ๋ามีเข้ามีหลุดนะคะ พอได้ลุ้นนะคะพอได้ลุ้นเนาะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะแอดจะเน้นไปที่80นะคะ 81 21 26นะคะใครไม่ชอบ26กลับหัวเป็น29นะคะ ส่วนชุดกันนะคะ11 71นะคะ จับในตารางใหม่ได้เด้อพี่ๆจ๋า26หรือ29นะคะถ้าไม่ชอบ26ก็กลับหัวเป็น29นะคะพี่ๆจ๋า ชื่นชอบเหมือนกันก็จดไว้แคปไว้ส่วนใครไม่ชอบเลื่อนผ่านได้เลยนะคะพี่ๆจ๋าแอดก็ให้เป็นเพียงแนวทางนะคะไม่รู้เหมือนกันว่าอาจจะออกตัวไหนยังไงนะคะคำนวณไปตามสูตรได้ยังไงนำมาแบ่งปันพี่ๆแบบนั้นนะคะมีเข้ามีหลุดเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะแอดก็ขอขอบคุณท่านที่มาติดตามรับชมขอบคุณทั้งหน้าช่องแล้วก็ในกลุ่มด้วยนะคะที่คอยให้กำลังใจเนาะ ก็แบ่งปันให้แล้วก็ฝากกดไลค์ให้แอดด้วยนะคะก็เฮงๆรวยๆกันทุกๆท่านค่ะเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ